สวัสดีค่ะ สวัสดีท่านผู้ชมทุกคนนะคะ เดี๋ยวมื้อนี้ อ่า สาวแอลมหาเฮงมาที่วัดบ้านตาลนะคะ พี่น้องจ๋าวัดใหม่บ้านตาลเนาะเดี๋ยวสิพา เอฟ ซี นะคะ ไปชมบารมีของปู่นะคะ อ่าเป็น องค์พระพุทธรูปหุ่นขี้ผึ้งนะคะ พี่น้องจ๋าไปกันเลยจ้า อันนี้สิเป็น เป็นข้างในนะคะ พี่น้องจ๋า ข้างในวัดบ้านตาลนะคะ วัดใหม่บ้านตาลนะคะ สาวแอลมาครั้งแรกนะคะ พี่น้องจ๋ายังไม่มีโอกาส ได้มานะคะ แต่ว่ามื้อนี้นะคะ สาวแอลมา ถ่ายคลิปที่คำชะโนดนะคะ มาขอตัวเลขปู่นะคะ พี่น้องจ๋า วันนี้ก็เลยมีโอกาส ได้มาชม บารมีนะคะ ได้มาชม องค์ ปู่นะคะ พี่น้องจ๋า อยู่วัดใหม่บ้านตาลนะคะ แล้วสาวแอลสิพาพี่พาน้องนะคะ ไปชมด้านในหุ่นขี้ผึ้งกันนะคะ พี่น้องจ๋า เดี๋ยวชม บรรยากาศชั้นสองนะคะ พี่น้องจ๋า ถ่ายลงไปสู่ด้านล่างนะคะ เดี๋ยวสาวแอลสิพาท่านผู้ชมทุกคนนะคะ ไป ชมด้านล่างอีกรอบหนึ่งนะคะ พี่น้องจ๋า สำหรับคลิปนี้นะคะ ก็จะไม่มีตัวเลขนะคะ สาวแอลสิมาทาย พระพุทธรูปนะคะ หุ่นขี้ผึ้งนะคะ มาถ่ายให้ เอฟ ซี ทุกคนได้ชมกันนะคะ พี่น้องจ๋าอันนี้ปู่ หลวงปู่หลุยนะคะ พี่น้องจ๋า ตัวนี้หลวงปู่ฟั่นนะคะ พี่น้องจ๋า องค์นี้หลวงปู่ขาวนะคะ องค์นี้หลวงปู่เสานะคะ พี่น้องจ๋า หลวงปู่เสานะคะ องค์นี้หลวงปู่สิงห์จ้า องค์นี้หลวงปู่หลวงปู่อย่างพี่น้องจ๋า หลวงปู่แหวนค่ะ พี่น้องจ๋าหลวงปู่แหวนนะคะ องค์นี้หลวงปู่มั่นจ้า ก็จะให้เบิ้งบรรยากาศรอบๆนะคะ พี่น้องจ๋าเดี๋ยวสาวแอลสิไปถ่าย สั้นไตให้พี่น้อง เอฟ ซี ได้ชมกันนะคะ ส่วนชั้นนี้จะเป็นชั้นสามนะคะ พี่น้องจ๋า เดี๋ยวสาวแอลสิมา ถ่ายนะคะบรรยากาศด้านในนะคะ ให้พี่น้อง เอฟ ซี นะคะ ได้ชมได้ขอพรไปพร้อมๆกันนะคะ พี่น้องจ๋า วันนี้เราจะถูกหวยรวยไปยกช่องสาวแอลมหาเฮงนะคะ อันนี้สิเป็นบรรยากาศชั้นสามนะคะ พี่น้องจ๋าเดี๋ยวมาเบิ่งมุมนี้กันเลยจ้า ก็จะมีสี่มุมนะคะ อันนี้คือวิวด้านล่างนะคะ พี่น้องจ๋าสาวแอลอยู่ชั้นสามนะคะ ทายลงมาชั้นแรกนะคะ พี่น้องจ๋า อันนี้บรรยากาศนะคะ บรรยากาศก็จะประมาณนี้จ้า คลิปนี้มาห้าพี่น้อง เอฟ ซี ทุกคนนะคะ มาไหว้พระนะคะ ขอโชคขอลาภเนาะ เดี๋ยวสาวแอลสิพาพี่น้อง เอฟ ซี นะคะ ลงบันไดนะคะ พี่น้องจ๋า ค่อยๆย่างนะคะ เดี๋ยวสาวแอลสิพาพี่น้อง เอฟ ซี นะคะ ไปชมบารมีขององค์ปู่ด้านล่างนะคะ ไปชมพระพุทธรูปด้านล่างนะคะ พี่น้องจ๋าสาวแอลย่างขึ้นมายังไม่ได้ถ่ายให้พี่น้อง เอฟ ซี ได้ชมกันนะคะ เดี๋ยวสาวแอลสิพาไปชมไปกันเลยจ้า ตัวนี้จะเป็นชั้นแรกนะคะ พี่น้องจ๋าเดี๋ยวสาวแอลสิพาไปชมบารมีของปู่นะคะ ใกล้ๆนะคะ นี่นะคะ เดี๋ยวสาวแอลสิพาพี่น้อง เอฟ ซี เบิ่งรอบข้างๆนะคะ นี่นะคะสำหรับท้ายคลิปนี้นะคะ พี่น้องจ๋าสาวแอลมหาเฮงขอให้พี่น้องปองไปทุกคน
งวดนี้หวยสิออกตัวใดวะ
ศูนย์เก้า
แม่นอยู่บ่อ้าย
ศูนย์เก้า
โอเคบ่
โอเค